เราใส่ก็ใส่แบบนี้เห็นไหมมันก็จะพอดีข้อมือ นี่ นี่ถักง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันว่าถักยังไง ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาถัก เชือกเทียนกัน นี้เราจะเอาลายแบบ เป็นเกลียว แดงดำ ก็ มีอะไรบ้างมีเชือกที่ไว้ร้อยตรงกลางของตัวแก้วขนเหล็กกับตัวนะโมนะคะ ก็ตัวนี้จะยาว อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน แล้วก็อันนี้ก็คือจะเส้นละหนึ่งร้อยเซนสองเส้น มีสีแดงกับสีดำโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เราก็จะเอาเชือกเทียนที่ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบมาแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วเราก็หาเอ็น มาช่วยในการร้อยนะคะ ก็เอาเอ็นมาใส่ เอ็น เอ็นอะไรก็ได้อันนี้เอาเอ็นตกปลามา <laughs> และเราก็ ร้อย แก้วขนเหล็กเข้าไปก่อน อืม เราก็จะกะให้เขา เกือบกึ่งกลางเราวัดจากกึ่งกลางก่อน ให้เขากึ่งกลางวัดให้เขากึ่งกลางของเชือกก่อน อ่ะพอได้กึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็จะเลือกด้านที่ยังไม่ได้ตัดก็คือด้านนี้ เราจะเอาด้านที่ตัดแล้วนะคะ พอเราแบ่งครึ่งแล้วเราก็มัดปมข้างซ้ายไว้ก่อน แล้วเราก็มาทำข้างขวา เราก็กางเขาออกแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอานิ้วชี้เราวางรองไว้ เอาเส้น ที่มือขวาเราจับเนี่ย อ้อมมาเส้นซ้ายเอานิ้วชี้เราแตะแตบติดกับ หินของเราไว้แล้วก็เอา เส้นข้างซ้าย แนบกับนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางกดไว้แล้วก็เอามือขวาของเราจับลอดห่วง แล้วก็เอานิ้วกลางฝั่งเนี้ยหนีบไว้มันก็จะตั้งเป็นวงอย่างนี้เราก็ดึงไม้ชิดกับหินของเรา เสร็จแล้วเราก็เอานิ้วโป้งจิกทุกอย่างปล่อยอ่ะ กลับด้านมาปุ๊บ ไอ้ข้างที่เราจิกไว้แล้วก็เอามันไปพันนิ้วชี้เราอันนี้ไว้นี่ อ่ะ แล้วแหย่เข้าห่วงไป แล้วก็นิ้วกลางช่วยกดอ่ะแล้วก็พยายามดันมันมาให้ใกล้หินของเรา แล้วก็ดึง แล้วก็ทำเหมือนกันก็คือ ค่อยๆคละอะไรนะกลางมันออกจับเอาโป้งช่วยจิก แล้วก็หมุน เนี่ยหมุนแล้วนิ้วชี้เราแป๊บแบบมันก็จะไปพาดนิ้วชี้ แล้วก็เอา ไอ้ที่พาดนั่นแหละมายัดรู ยัดห่วงเข้าไป แล้วก็วางชิดๆกันเอานิ้วกลางช่วยแล้วเวลาดึงเห็นไหมมัน ดึงให้มันไป ไม่ใช่เข้ามานะให้มันลันออกไป เออเนี่ย อืม ทำเหมือนกันพลิกด้าน มันจะทุลักทุเลในอันแรกแต่พออันถัดไปมันก็จะ นิ่งแล้ว เนี่ยเราก็ ให้มันเลื่อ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 นขึ้นไป ทำเหมือนกัน แบบนี้ เราจะให้มันยาวประมาณ สัก สองเซน นี่กลับด้านมา แล้วมันก็จะค่อยๆกระเถิบกระเถิบกระเถิบลายมันก็จะลันๆไปเรื่อยๆ เวลาดึงก็แบบต้องค่อยๆให้มันเห็นป่ะ มันก็จะลันๆขึ้นไป ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดันมันกลับไป เนี่ย แล้วก็ดึง เชือกเทียนมันจะเหนียวเหนียวหน่อยเวลาดึงก็เลยจะดึงยากๆนิดนึงแต่เวลามันติดมันก็สวยดี นี่แล้วก็ นี่ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางให้เป็นประโยชน์แล้วก็ลันลันลันให้ดีเวลาดึง เห็นปะ ให้มันเรียงสวยๆอย่าให้มันทับกันมันจะไม่สวย ประมาณน่าจะสองเซนได้ แค่สองเซนพอ สองเซนก็เยอะไปมั้งเนี่ย อ่ะอีกหน่อย กลับด้าน ตรงนี้ชี้แตะ ก็ใส่เข้าไป ค่อยๆทำไป ใจเย็นๆงานถักเป็นงานสบายๆใจเย็นๆ ใจร่มๆลายจะสวยๆ ให้มันเล็งๆก็คอยแบบเกลี่ยให้มันรันไปดีๆ แล้วก็ วัดขนาด ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งเซน เออหนึ่งเซนก็สวยแล้วนะ เออไม่งั้นมันจะดูไกลไป โอเค ถ้าเราแค่หนึ่งเซนใช่ไหม เราก็ดึง ดึงที่เป็นห่วงเราอะให้มันเข้ามาชิดๆ อ่า ได้แล้ว เสร็จแล้วไงต่อ เราก็ เอานะโมมาใส่ อืม พอเราร้อยได้เราก็มาชนตึ๊บตรงนี้ แล้วก็เม็ดใหญ่แล้วก็ดันไป แล้วเดี๋ยวเราจะถักลาย เอาข้างไหนก่อน เอาข้างนี้ เดี๋ยวเราจะถักลายข้างนี้แล้วกัน เราก็จะมาถักกัน เริ่มด้วย สีแดง หนึ่งเส้น ร้อยเซน แล้วก็สีดำหนึ่งเส้นร้อยเซน เราก็จะเอาสีแดงผูก แบ่งครึ่งผูก เริ่มที่สีแดงก่อน แล้วก็แบ่งครึ่ง เราแบ่งครึ่งนะคะ เนี่ยได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วเราก็ผูก อืม ให้ชิดๆกับหินของเรา อืม ตึงมือ ตึงมือ เสร็จแล้วก็เอาสีดำร้อยเซนเหมือนกันมาแบ่งครึ่งเหมือนกัน ต่อกันเลยนะจ๊ะ อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ผูก แล้วก็ดึง ให้มันตึงมือแบบนี้แหละ ตึ๊บตึ๊บ แล้วเราก็เอาเส้นสีแดง ลงมาผูกกันตรงนี้ ไว้บนเส้นหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไว้ข้างล่าง ผูกเข้าไป แล้วก็ดึง ให้มันชิดๆกัน เสร็จแล้วก็เอาสี ดำ ลงมา ผูก กัน สลับไปมาแบบนี้ เวลาดันก็ดันให้มันเข้าไปชิดๆ อ่า แล้วก็สีแดงสลับมา เวลาดึงเห็นไหม เข้าไปชิดๆอย่างเงี้ย สีดำก็มาสลับ เส้นนี้จะอยู่เส้นมือขวาจะวางอยู่บนเส้นมือซ้ายจะเป็นเส้นที่ลอดใต้เส้นกลาง นี่สลับกันแบบนี้แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงมือตึ๊ดๆน่ะเส้นแดงก็สลับ เราจะทำอย่างนี้ให้ยาวประมาณ หกเซน โอเค ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่แล้วก็ผูก นี่เห็นปะ ค่อยๆมันจะได้สวยๆ นี่ค่อยๆดึง สลับกัน เห็นไหมค่อยๆอย่างเงี้ย เออ แล้วเส้นมันจะค่อยๆเป็นเกลียวหมุนๆของมันเองนะ เห็นไหม นี่ มันจะค่อยบิดเกลียวของมันเราก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันครบหกเซนนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็มาเริ่มทำไปแล้วก็อย่าลืมวัดขนาดด้วยนะเราจะเอาสักหกเซนหรืออีกครึ่งเซนเดี๋ยวเราก็จะถักให้สุดหกเซนเลยจ้ะ แล้วเราก็คอยวัดว่ามันได้หกเซนหรือยัง นี่เห็นป่ะ ปึ๊บหกเซนแล้วอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะทำให้สั้นลงนิดนึงนะคะอันนี้เราเซนหนึ่งใช่ไหม เราก็จะทำอันนี้หกเซนเราก็จะทำมันข้างนี้ห้าเซน เหมือนกันใส่ด้ายแดงและพับครึ่ง แบ่งครึ่ง แหมพับครึ่งเป็นกระดาษเลยแบ่งครึ่งนะคะ และแล้วก็มัด แล้วก็ดึงให้ชิดกับตัวนะโม สีดำก็เหมือนกันเอามาแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วเราก็มัด แล้วก็ดึงให้มันชิดๆกับสีแดง อืม แล้วก็ดันไปเลยให้มันชิด แล้วก็ กากบาทแบบนี้อ่ะ อ่ะเอาแดงลงมา โอเค แล้วก็จะผูกแบบนี้ ซ้ายวางเอ้ยมือขวา วางบนมือซ้ายลอดเข้าไป แล้วก็มาผูกด้านนี้ อืม อันนี้ก็เหมือนกันก็สลับไปสลับมาแบบนี้ ทำเหมือนอันนี้เลย แต่ทำสั้นกว่าก็คือทำห้าเซน โอเค แล้วผูกดึงไปเรื่อยๆดึงพอดีพอดีไม่ต้องแบบ ขนาดแบบเจ็บมืออะไรขนาดนั้นนะคะ สลับไขว้ไปเรื่อยๆสองสีมันจะจะเล่นง่ายหน่อย แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆหมุนไปเอง นี่นะคะตอนนี้เราทำเกือบได้สี่เซนเดี๋ยวเราจะเอาแค่สี่เซน เพราะว่าถ้าห้าเซนรู้สึกว่ามันจะใหญ่ ข้อมือใหญ่ไปเดี๋ยวก็ทำสลับให้ได้อีก สี่เซน อีกสองอันก็น่าจะสี่เซนพอดี อ่ะแล้วก็วัดให้ได้สี่เซน เนาะ โอเค ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด เส้นหนวดนี้ออกนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะคือข้างนี้จะยาวกว่าอีกข้างหนึ่ง แต่ก็จะเน้นเหมือนกับว่าให้ตัวแก้วขนเหล็กอยู่ตรงกลางเห็นปะ มันก็จะโค้งแบบนี้เดี๋ยวเราจะตัดส่วนเกินออกนะคะ มันก็จะเหลือเส้นนี้ไว้เอาไว้ผูกติดกัน นี่เราก็ตัดเส้นออกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหมุน ให้เส้นสองเส้นนี้เป็นเกลียวนะคะเวลาหมุนใช่ไหมเราก็ ทำมือแบบนี้ ดันไปแล้วมือนี้ก็ช่วยเขาหมุน แล้วก็ดัน ก็คือเวลาดันแล้วมันเหมือนจะย้อนใช่ไหม เนี่ย ข้างนี้ก็หมุนกลับ มันจะได้เป็นเกลียวเห็นปะ จะแน่นหรือไม่แน่นอยู่ที่เราออกแรงดันตรงนี้นะ แล้วเกลียวมันก็เราก็พยายามหมุนให้มันเล็กเข้าไว้ จะได้แน่นๆ เราจะเอายาวประมาณเจ็ดเซนนะคะ แต่ถ้าใครข้อมือยาวกว่า เอ้ย ข้อมือใหญ่ก็สามารถที่จะเผื่อได้มากกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราจะวัดว่าถึงเจ็ดเซนหรือยัง ตอนนี้อยู่ที่หกนะคะ ฮัลโหล เออ นี่ เกือบเจ็ดเซน เดี๋ยวหมุนอีกนิดหนึ่ง อ่ะ ให้ได้เจ็ด แล้วเอาเล็บจิกไว้ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้น ไปหนีบ เอาเล็บหนีบไว้จึก แล้วก็อันนี้พันนิ้วชี้ทะลุเข้าห่วง แล้วก็เล็บจิกไว้ แล้วก็ดึง อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ดึง มันก็จะได้เป็นปมหนึ่งปม เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรตัดไฟลน แล้วก็หนีบหนีบให้เขาแบนๆ มันจะร้อนหน่อยแล้วก็แตบแตบแตบเอานะคะ กดกด เพราะว่าเทียนละลายมันก็จะละลายติดกันไปเลยเนี่ย เป็นก้อน อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันจ้ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วเราก็เอามาทาบกันนะคะ แล้วเราก็เอาที่เราเหลือเมื่อกี้นะคะ เอามาทำสายล็อก จับให้ได้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เอาข้างซ้ายเนี่ยทับลงไป แล้วอันนี้ใส่เข้าไป แล้วค่อยๆดึงนะคะ มันก็จะค่อยๆ เพราะมันมีสองเส้นนะ เราก็จะให้มันอยู่ด้วยกัน เออ ค่อยๆดึง มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เห็นปะ ข้างที่มันดูเหมือนขวางเนี้ย เราก็จะ เอาขึ้นมาวางทับ แล้วเอาอีกข้างหนึ่งลอดข้างล่าง แล้วก็โผล่ขึ้นมา แล้วค่อยๆจับนะคะ มันก็จะเป็นเส้นของขวางเห็นปะ แล้วก็จะเอาข้างนี้ มาวาง แล้วข้างนี้ สอดข้างล่างแทนสลับกัน อันนี้มันหนึ่งมีสองแล้วอันนี้มีแค่หนึ่ง เราจะทำสาม สามขีด ทำไมต้องสามมันกำลังดีค่ะ ค่อยๆดึงให้มันเท่าๆกันมันจะได้ สวยๆหนึ่งสองสามอันนี้มีสอง อ่ะ เราก็จะได้สามเท่ากันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ลองดึงดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ดึงจับ ปุ๊บอ่ะ จับปุ๊บมันจะแน่นนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเพิ่งจะ ถักเสร็จ อ่ะ เสร็จแล้วก็ดึงออกลองดึงออก อ่ะถ้ามันใช้ได้แล้วเราก็ตัด ลนไฟ เรียบร้อยเสร็จ เราก็กดกดให้มันติดเข้าไปกับ เชือกของมัน เวลามันละลายแล้วก็กดไว้เงี้ย เนี่ยเอาตัวตรงเหล็กมันก็ได้กดกดเข้าไป เนี่ยเราก็กดกดเข้าไปให้ติด ให้มันสวยๆ บีบีแบนๆโอเค อ่ะเสร็จแล้วลองดึงอีกครั้งหนึ่ง เราก็ลองดึงก่อนอืม แล้วก็ดึงกลับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว กับ การถัก กำไลข้อมือ วันนี้เราก็ถักทั้งแบบเกลียวแล้วก็แบบอันนี้ก็น่าจะแบบยังไงอะ เชือกดึงเอออันนี้ก็แบบเกลียว โอเคถ้าใครชอบคลิปการสอนถักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาวิธีถักสวยๆ มานำเสนอกันอีกนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า